โยไทยการันตีความสำเร็จเข้ารับรางวัล Best Quality Business of Health and Beauty Manufacturer เป็นอีกหนึ่งงานรับรางวัลอันทรงคุณค่าค่ะ ให้กับเหล่าบรรดานักธุรกิจผู้ประกอบการในแวดวงธุรกิจด้านสุขภาพและความงามกันค่ะสำหรับงานมอบรางวัล ที เอช บี เอ สองพันยี่สิบสอง Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง จัดโดยทีมผู้ผลิตอายุน้อยร้อยล้านค่ะ และบริษัทวินวิน พี อาร์ พัฒจำกัด โดยหนึ่งในผู้บริหารค่ะที่ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล คือคุณรจนาหยาคำค่ะ ซี อี โอ โยไทยค่ะ เข้ารับรางวัลประเภทสาขา Best Quality Business of Health and Beauty Manufacturer ค่ะสำหรับโยไทยค่ะ เป็นโรงงานผลิตมาร์กหน้าค่ะ แม้จะเป็นน้องใหม่ในวงการนี้ค่ะ แต่ก็สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยคุณรจนาบอกว่าโรงงานค่ะ สามารถผลิตแผ่นมาร์กหน้าได้วันละ สองแสน แผ่น โดยโยไทยค่ะ มีการอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นมาร์กหน้ากัญชงกัญชา ที่เป็นเจ้าแรกๆที่ทำขึ้นค่ะสำหรับเป้าหมายของโยไทยค่ะ ต้องการให้โรงงานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลทั่วโลก ทางรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณรจนาค่ะ กับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะมีมีนะคะจากโยไทคอสเมติกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ เราเป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม ผลิตแผ่นมาสก์หน้าค่ะ เราเป็นโรงงานที่มีกำลังการผลิตมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ เราสามารถผลิต หนึ่ง วันเนี่ยได้ถึง สองแสน แผ่นเลยค่ะ มาสก์หน้านะคะ ทุกคนคงมีคำถามมากว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นสินค้าที่น่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยคะมีก็ขอเปรียบเทียบง่ายๆเลยมาสก์หน้าแผ่นมาสก์หน้าก็เหมือนกับเราดื่มน้ำอะค่ะ ผิวก็ต้องการน้ำเข้าไปเติมเต็มให้กับผิวหน้าของเราค่ะ เพราะฉะนั้นมาสก์หน้าแผ่นมาสก์หน้าเนี่ยจึงเป็นสินค้าเป็น เอส เค ยู หนึ่งที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดประเทศจีนค่ะค่ะ ก็สารสกัดเราก็จะอัปเดตเทรนด์เรื่อยๆเลยนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย มาสก์หน้าของเราเนี่ยก็เป็นมาสก์หน้าเจ้าแรกๆเลยนะคะ ที่สามารถทำสารสกัดที่ได้มีสูตรสารสกัดจากกัญชงกัญชาหรือ ซี บี ดี ค่ะ รวมถึงสารสกัดอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะสารสกัดที่เป็นสมุนไพรไทยนะคะ เราก็เราก็ให้ความสำคัญแล้วก็คิดค้นนะคะ สารสกัดที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะตอบโจทย์ทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศค่ะ ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าโรงงานเราก็ ถือว่ายังเป็นน้องใหม่มากๆนะคะ ก็พอได้รับรางวัลนี้ก็เป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้เราค่ะ ให้เราเนี่ยพัฒนาให้สินค้าของเราทุกชิ้นทุกแผ่นทุกขวดนะคะ จะต้องมีคุณภาพและตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดค่ะสำหรับแผนการตลาดในอนาคตนะคะ อย่างตอนนี้อาจจะมีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะโฟกัสในไทยเป็นหลักนะคะ แต่หลังจากที่ สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ ตลาดแรกที่เราจะบุกไปด้วยด้วย นวัตกรรมนะคะ แล้วก็ด้วยศักยภาพของเราเนี่ย เราจะไปที่ประเทศจีนค่ะ เพราะว่าเดิมของเราเนี่ย เอ่อเครื่องจักรของเรานะคะ รวมถึงนวัตกรรมต่างๆของเราเนี่ย ก็คือสามารถตอบโจทย์คนจีนได้ทั้งในเรื่องคุณภาพแล้วก็ต้นทุนค่ะ เป้าหมายสูงสุดของโรงงานเรานะคะ ก็คือหมีต้องการให้โรงงานเราเนี่ยนะคะ เป็นที่ยอมรับของสากลโลกนะคะ ก็คือเราอยากให้โรงงานเรามีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกค่ะ ค่ะ ก็เบื้องต้นสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะ โยไทคอสเมติกค่ะ หรือเพจ Facebook นะคะ โยไทคอสเมติกค่ะ หรือจะติดต่อหมีมาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ